สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวของเสื้อนะครับ Polo Ralph Lauren นะครับก็เป็นคำถามว่าทำไมตัวผมเนี่ยถึงชอบใส่เสื้อผ้าของ Polo Ralph Lauren นะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นเซียนไม่ได้เป็นกูรู แล้วก็ไม่ได้มีเสื้อผ้าของ Polo Ralph เนี่ยที่เยอะมากแบบสะสมครบทุกสีนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยอยากจะแบ่งปันข้อมูลหรือว่าเอาของที่ตัวเองมีเนี่ยมาเล่าเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับอาจจะสอดแทรกความรู้หรือว่าเกร็ดต่างๆลงไปนะครับผมก็มานั่ง list นะมานั่งสรุปว่าเอ๊ะทำไมตัวเองเนี่ยถึงชอบใส่นะครับข้อแรกครับผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นแบรนด์ที่มีความคลาสสิกแบบแท้จริง แล้วก็ใส่ได้นานนะครับให้ความรู้สึกทุกครั้งเวลาที่ใส่เนี่ยจะรู้สึกว่าดูสุภาพแล้วก็มี detail นะครับ detail ที่ผมชอบมากๆนะครับก็จะเป็นลายม้านะครับที่ปักในลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็นแบบคลาสสิกเลยนะครับจะเป็นม้าที่เป็นลักษณะคือตัวเล็กนะครับแล้วก็จะปักสีที่เป็นแบบสีเดี่ยวแบบนี้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นโลโก้ที่ดูทรงพลังมากๆนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีความเก่าแก่นะครับอยู่ที่ ห้าสิบ ปีนะครับคุณ Ralph Lauren เนี่ยเริ่มต้นนะครับเขาเนี่ยสร้างแบรนด์ด้วยการที่เป็นคนที่ขายเน็กไทนะครับแล้วก็เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนตอนนี้แบรนด์ Ralph Lauren เนี่ยนะครับมีตั้งแต่เสื้อโปโลนะครับลาย Polo Ralph Lauren นะครับมีลายสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นนะครับเป็น Purple Label นะครับมีข้าวของแต่งบ้านนะครับมีแม้กระทั่งแบบพวกน้ำหอมแบบนี้นะครับไปจนถึงเสื้อผ้าลายที่ราคาสูงนะครับมีสูทมีรองเท้า มีนาฬิกา เรียกว่าครบวงจรนะครับเรียกว่าทุกคนสามารถที่จะ enjoy กับความเป็น Ralph Lauren ได้อย่างแท้จริงนะครับเพราะฉะนั้นลายที่เป็น Polo Ralph Lauren นะครับก็จะเป็นลายที่เรียกว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้นะครับแล้วก็สีของเขานะครับก็จะเป็นสีออกแบบกรมท่า แล้วก็โลโก้เนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือเป็นสีเหลืองนะครับอย่างในปัจจุบันนะครับเพื่อนๆโลโก้ของเขาเนี่ยจะมีลักษณะก็คือมีให้เราเนี่ยสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code ได้นะครับเพื่อที่จะตรวจสอบว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นของจริงหรือเปล่านะครับในวงการเสื้อผ้าวินเทจเนี่ยนะครับก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านในช่องเนี่ยเรียกว่าเป็นพ่อค้าขายของวินเทจเลยนะครับก็มักจะส่งข้อความมาสอบถามว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการดูยังไงนะครับเขาก็อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมกับลูกค้านะครับผมต้องบอกเลยว่าดูค่อนข้างยากนะครับอาจจะดูได้ในเรื่องของ Quality นะครับการปักนะครับพวกอะไหล่ต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของโลโก้ เพราะว่าในอดีตเนี่ยโปโลเนี่ยก็มีเสื้อผ้าที่ทำก๊อปเนี่ยมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอก๊อปด้วยนะครับแล้วผ่านกาลเวลาด้วยเนี่ยการที่เราจะบอกว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยมันเป็นของจริงหรือของไม่จริงเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับแต่ของผมทั้งหมดที่มีอยู่นะครับเป็นตัวที่ซื้อออกมาจากช็อปทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นข้อแรกก็คือชอบในเรื่องของความคลาสสิกนะครับใส่ได้นานนะครับไม่มีคำว่า ล้าสมัย แล้วก็จากประสบการณ์เนี่ยนะครับที่ผมเห็นนะเทรนด์แฟชั่นเนี่ยจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าเสื้อผ้าเสื้อโปโลเชิ้ตของ Polo Ralph Lauren เนี่ยก็ยังขายดีอยู่ตลอดกาล มีลูกค้าที่เหนียวแน่นมากนะครับทุกช่วงวัย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับเป็นวัยทำงาน วัยคุณลุง วัยคุณพ่อก็ยังสามารถที่จะหยิบขึ้นมาใส่ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งแรกที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากนะครับ สำหรับเหตุผลข้อที่สองนะครับผมเนี่ยชื่นชอบโลโก้ม้าตัวเล็กเนี่ยเป็นการส่วนตัวนะครับซึ่งภาษาของ Ralph Lauren เนี่ยเขาจะเรียกโลโก้ตรงนี้ว่าเป็นลาย pony นะครับในปัจจุบันนะครับเอ่อ Ralph Lauren เนี่ยเขาจะมีโลโก้เนี่ยเยอะมากนะครับของ Polo Ralph เนี่ยจะมีตัวเล็กจะมีตัวใหญ่ จริงๆแล้วเนี่ยยิ่งมีม้าตัวใหญ่ หรือมี detail เป็นม้าหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเนี่ยหรือยิ่งมีปักนะครับต่างๆเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นไปด้วย ก็จะมีกลุ่มคนที่เขาเนี่ยจะเลือกสะสมม้าที่เป็นแบบ เรียกว่าเป็นคอลเลกชันพิเศษในแต่ละซีซั่นนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมเล่นแค่เฉพาะม้าที่เป็นลักษณะคลาสสิกนะครับแต่เพื่อนๆจะเห็นดูว่าดูจากจากกล้องนะครับเนี่ยเป็นเสื้อยืดนะครับในในฟังก์ชันที่เป็นเสื้อยืดนะครับเขาก็จะใส่ detail ของม้าเนี่ยฮะจ็อกกี้ใส่หมวกสีแดงนะครับใส่เสื้อสีม่วงนะครับแล้วก็ body เป็นสีเหลืองม้าเป็นออกสีน้ำตาลลักษณะแบบนี้นะครับพอมาปักในเสื้อยืดอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าหมวกเขาจะเป็นสีเขียวเห็นไหมฮะแล้วเสื้อเขาก็จะเป็นสีแดง คือในโลโก้ซึ่งมันเล็กมากๆแค่นี้เขาก็ใส่ใจรายละเอียดนะครับมันทำให้เราสนุกกับการตามเก็บแล้วก็สะสมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกตัวหนึ่งจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะสีดำก็จะเป็นหมวกแดงนะครับนี่ ดูดูเผินๆเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกันจ็อกกี้ท่านนี้เนี่ยเขาจะใส่เป็นหมวกสีแดงเห็นไหมฮะจ็อกกี้ท่านนี้จะใส่เป็นหมวกสีเขียวถ้าเป็นคนที่ไม่ได้สังเกตเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยโลโก้ม้าของเขาอะที่ทุกคนคุ้นเคยเนี่ยเขาใส่รายละเอียดมาขั้นสุดมากในพื้นที่เล็กๆตรงนี้ผมมองว่าเนี่ยคือ detail คือเสน่ห์ของ Polo Ralph Lauren ที่ผมชื่นชอบนะครับถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ว่าทรงพลังแล้วก็ทำให้รู้สึกแบบน่าเก็บสะสมนะครับอันนี้จะเป็นในฝั่งของเสื้อยืดนะครับถ้าเป็นลายที่เป็นคลาสสิกเนี่ยเสื้อเขาเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียบๆแล้วก็จะมีลายโลโก้ม้าแบบนี้ที่เป็นลายแบบเหมือน monotone นะครับก็คือเป็นสีเดียวนะครับ เสื้อโปโล Ralph Lauren เนี่ยที่เป็นแบบโปโลเชิ้ตนะครับเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งเขาจะมีสีออกมาทั้งหมดเนี่ยสามสิบสองสีนะครับแล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ตัวม้า pony เนี่ยถ้าเป็นสีชมพูนะครับจะเป็นแคมเปญที่เรียกว่า Pink Pony เกี่ยวกับเรื่องราวของมะเร็งเต้านมนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นตรงนี้ว่าเป็นสีเขียวนะครับก็จะเป็นในแคมเปญที่เรียกว่าเป็น Polo Earth นะครับก็คือวัสดุที่ใช้ในการผลิตเนี่ยก็จะเป็นวัสดุที่รักโลกแล้วก็มาจากวัสดุที่เป็นรีไซเคิลนะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ตัวละ ห้าพันเก้าร้อย บาทจะราคาสูงกว่าตัวที่เป็นคลาสสิกธรรมดานะครับตัวที่เป็นคลาสสิกเนี่ยจะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทอันนี้คือราคาในประเทศไทยนะครับถ้าเป็นตัวที่เป็นกระดุมมุกนะครับเป็นกระดุมเม็ดแบบสามเม็ดเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นนะครับเป็นราคา ตัวละ หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่นด้วยการ combination นะครับระหว่างสีของผ้ากับตัวโลโก้น้องม้าตรงนี้นะครับ อย่างถ้าเป็นในช่วงตรุษจีนนะครับที่ขายดีมากๆก็คือจะเป็นเสื้อเนี่ยนะครับจะเป็นสีแดงสดเลยนะครับ แล้วก็โลโก้ม้าเนี่ยก็จะเป็นสีทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็น่าที่จะจับจองเป็นเจ้าของนะครับ แต่พอหมด season เนี่ยเขาก็อาจจะเอาเสื้อผ้าตัวนี้มาลดราคานะครับ แต่ถ้าใครเป็นลูกหลานของคนจีนเนี่ยก็จะรู้ว่าในช่วงตรุษจีนก็อยากจะใส่เสื้อผ้าใหม่ๆนะครับไปพบปะญาติน้องญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็อยู่กับครอบครัวนะครับ Polo เองเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับในทุกๆเทศกาลเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบโลโก้ม้าที่เป็นแบบตัวเล็กนะครับ อย่างถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็น Polo ในรุ่นใหม่นะครับก็คือเป็นผ้าเนี่ยเป็น cotton รุ่นนี้ใส่สบายมากนะครับเพื่อนๆใส่สบายมากกว่าผ้าที่เป็นแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับ texture อันนี้จะเรียบนะครับอันนี้ก็คือจะมีความรู้สึกว่าขรุขระนะครับจะมี texture ที่แตกต่างกัน แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่แล้วดูผอม ผมว่าตัวที่เป็น cotton เนี่ยใส่แล้วจะดูเข้ารูปแล้วก็ดูผอมนะครับส่วนตัวที่เป็นแบบคลาสสิกแบบนี้ใส่แล้วจะดูล่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยอยากจะใส่เสื้อแล้วดูล่ำดูน่ากอดนะครับเวอร์ชันที่เป็นคลาสสิกเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับผมมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่สองเนี่ยก็คือชอบโลโก้ที่เป็นลักษณะของม้าตัวเล็กๆแบบนี้ที่มีความสง่างามแล้วก็มีความคลาสสิกนะครับ สำหรับเหตุผลข้อที่สามนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าพอเราเริ่มซื้อตัวที่หนึ่งมาเนี่ยก็จะมีตัวที่สองตามมานะครับก็จะให้ความรู้สึกที่ดูน่าสะสมนะครับเวลาที่เรามีน้องม้าอย่างเงี้ยครับหลากหลายสีนะครับคือชอบในความเรียบง่ายแต่ว่ามี detail ที่ซ่อนอยู่นะครับแล้วก็เวลารวมๆกันเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าดูทรงพลังนะครับอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นหมวกของ Polo นะครับใบนี้เนี่ยใช้งานดีมากๆนะครับก็จะมีโลโก้ปักอยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะครับทางด้านหลังก็จะปักคำว่า Polo นะครับแล้วก็จะมีอะไหล่ที่มีความเป็นแบบว่าเหมือนรมดำแบบนี้นะครับนี่หมวกก็ใช้งานได้ดีมากนะครับใบนี้เนี่ยก็คือบางครั้งแต่งตัวเรียบๆนะครับแล้วก็ไม่อยากจะเซ็ตผมก็ใส่หมวกเป็นหมวกใบนี้ถ้ามีความรู้สึกว่าแบบอยากจะเปรี้ยวๆนะครับก็เลือกเป็นสีส้มแบบนี้นะครับเช่นเราอาจจะใส่เป็น Safari Jacket นะครับใส่เป็นกางเกงคลาสสิกทรงวินเทจเอวสูงนะครับแล้วก็อาจจะใส่เป็นรองเท้าหนังนะครับอาจจะเป็นของ Alden เป็นของ Crockett and Jones หรือว่าแบรนด์ต่างๆที่เพื่อนๆชอบนะครับแล้วก็ใส่ Safari Jacket สีแบบสีเขียวๆสีมะกอกเงี้ยแล้วอยากจะได้ลุคที่ดูแฟชั่นดู trendy เราก็แค่ใส่หมวกสีส้มแบบนี้นะครับก็จะดูรู้สึกว่าแบบดู cool ขึ้นนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมีเป็นเหมือนถุงผ้านะครับของ Love Coffee แบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโลโก้เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องเยอะจนเกินไปแต่ว่ายังให้ธีมแล้วก็ให้ look and feel ที่ดูคลาสสิกอยู่นะครับมีความเป็น gentleman มีความแบบสุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังดูแบบเข้าธีมกับ ของฝั่งของ Polo Ralph Lauren นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราได้ค่อยๆสะสมเข้ามาเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเสื้อเชิ้ตที่เป็นออกฟอร์ดนะครับเชิ้ตที่เป็นออกฟอร์ดของเขาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าคุ้มค่านะครับใช้งานได้จริงใช้งานได้บ่อยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยเคยใส่เวลาแบบไปเป็นกรรมการในการประกวดตัดสินนะครับเชิ้ตและไทเนี่ยนะครับก็จะเป็นของ Polo Ralph Lauren นะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยผมมีความผูกพันกับแบรนด์ Polo Ralph Lauren นะครับก็คือว่าในสมัยเด็กๆอะครับก็อยากจะได้มากๆนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีคนนำเข้ามาในประเทศไทยเราก็จะต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเวลาที่เขาเดินทางไปเมืองนอกเนี่ยให้ช่วยซื้อให้ไซส์ที่ได้มาเนี่ยก็อาจจะใส่พอดีบ้างไม่พอดีบ้างนะครับเพราะว่าจริงๆเขามีแบบหลายฟิตนะครับแต่ว่าตอนนี้พอเขามีร้านในประเทศไทยนะครับมีที่ Central Embassy เป็นแบบ flagship ใหญ่เลยนะครับมีที่ Emporium มีที่สยามพารากอนนะครับมีที่ Central ชิดลมแล้วก็ยังมี Outlet ด้วยเนี่ยทำให้ความสุขแล้วก็ความสนุกในการที่จะได้เดินเข้าไปลองเสื้อผ้าของ Polo Ralph Lauren เนี่ยนะครับก็สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับได้มีโอกาสลอง fitting ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอยิ่งมีหลากหลายตัวเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าน่าสะสมนะครับก็เป็นเหตุผลข้อที่สามของผมนะครับ เหตุผลข้อที่สี่นะครับเวลาที่เพื่อนๆใส่ไปสักพักนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะเจอก็คือปกเนี่ยจะย้วยนะครับแล้วก็สีของเสื้อเนี่ยจะมีการ fade ไปตามกาลเวลานะครับแต่การ fade ตรงนั้นเนี่ยเป็นสไตล์นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเอาเสื้อที่ผ่านการใช้งานมายาวๆเนี่ยแล้วก็มีความ fade แล้วเนี่ยไปใส่กับกางเกงที่เป็นผ้าลินินได้นะครับก็จะเป็นการเก่าแบบมีเรื่องราวนะครับแล้วก็เสื้อของ Polo Ralph Lauren เนี่ยบางคอลเลกชันนะครับโดยเฉพาะคอลเลกชันที่เป็นคลาสสิกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าบางครั้งนะครับตัวที่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับถ้าไปดูในเวอร์ชันที่เป็นคลาสสิกตัวละ สี่พันเก้าร้อย นะครับสีเขาเนี่ยจะมีความซีดซีด fade fade มาแล้วนะครับอันนั้นน่ะเป็นสไตล์ที่เขาเนี่ยจงใจทำให้เสื้อตัวนั้นน่ะเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้เนี่ยก็จะมีความสดสีจะมีความสดจะดูใหม่กว่าราคาก็จะแตกต่างกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับบางคนเนี่ยที่เขาเล่นเสื้อโปโลราฟที่เป็นวินเทจเนี่ยคือยิ่งเก่าเขาก็มองว่ายิ่งสวยอาจจะไปใส่กับยีนก็ได้นะครับอาจจะไปใส่กับกางเกงผ้าลินินก็ได้นะครับก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้นนะครับก็เรียกว่าใช้ของได้อย่างคุ้มค่าจนวินาทีสุดท้ายนะครับ สำหรับข้อที่ห้านะครับผมรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้โชว์โลโก้มากเกินไปนะครับเป็นแบรนด์ที่รู้จักไปทั่วโลกแล้วก็มีสีสันให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกอย่างมากมายนะครับแม้กระทั่งวงดังๆนะครับเกาหลีอย่าง บี ที เอส เนี่ยเขาก็ใส่เสื้อผ้าของ Ralph Lauren นะครับในการที่จะขึ้นโชว์คอนเสิร์ตนะครับกงยูก็ใส่นะครับในเกาหลีเนี่ยถือว่าดังมากนะครับซึ่งผมมีความรู้สึกว่าโลโก้ม้าเนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ดูสง่างามนะครับบางแบรนด์เขาอาจจะเลือกเป็นนกนะครับเป็นกวางเป็นผึ้งเป็นจระเข้เป็นเมดูซ่าหรือว่าเป็นตัวอักษรอันนี้ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละท่านนะครับแต่ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าม้าเนี่ยเป็นโลโก้ที่มีความสง่างามแล้วกีฬา Polo เนี่ยก็ถือว่าเป็นกีฬาที่แสดงถึงความร่ำรวยนะครับตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่อาจจะมีโลโก้นะแต่ว่าโลโก้เขาเนี่ยก็ไม่ได้ show off มากจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ใส่แล้วก็รู้จักเป็นที่นิยมกันทั่วโลกนะครับ ข้อที่หกนะครับผมมองว่าราคาเนี่ยยังพอที่จะเข้าถึงได้นะครับอย่างตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดนะครับผ้าแบบดีมากใส่แล้วนุ่มสบายเย็นสบายนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายแต่ว่าไม่ควรที่จะนำเข้าไปในเครื่องอบผ้านะครับสามารถที่จะโยนเข้าไปในเครื่องซักผ้าได้นะฮะผมเนี่ยทำพลาดมาหลายตัวแล้วนะครับคือลืมนะครับแล้วก็ไม่ได้แยกผ้าตอนที่เอาไปอบปรากฏว่าหลายๆตัวเนี่ยก็หดนะครับสุดท้ายผมก็ต้องเอาไปให้ลูกค้าลูกชายของลูกค้าใส่แทนนะครับถ้าเป็น Polo ที่เป็นทีเชิ้ตแบบคลาสสิกแบบนี้นะครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ผมใส่เป็น Custom Slim Fit Size M นะครับจะราคาอยู่ที่ตัวละ สองพันเก้าร้อย บาทอันนี้เป็นราคาเต็มแบบยังไม่ได้ลดราคานะครับบางครั้งเขาก็จะมีโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางครั้งเนี่ยซื้อสองตัวอาจจะได้ลดเพิ่มอันนั้นก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะครับก็เสื้อทีเชิ้ตจะเริ่มต้นอยู่ที่ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับเสื้อตัวที่เป็นแบบคลาสสิกอ่ะผมหยิบให้ดูตัวนี้เนี่ยจะเป็นคลาสสิกแบบสองกระดุมนะครับ ใส่แล้วก็จะรู้สึกว่าดูเท่นะครับดูหล่อเลยแหละแล้วก็ดูล่ำนะครับแบบสองกระดุมในลักษณะแบบนี้อันเนี้ยผมใส่เป็น Custom Slim Fit นะครับไซส์ M นะครับถ้าเป็นเสื้อที่เป็นลายแบบคลาสสิกแบบนี้ราคาจะอยู่ที่ตัวละ สี่พันเก้าร้อย บาทสำหรับราคาในประเทศไทยนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆอยากจะได้เป็นเรียกว่าเป็นโปโลเชิ้ตที่เป็น Earth นะครับตรงเนี้ยจะเป็นสีลักษณะก็คือเป็นสีเขียวนะครับเราจะรู้กันเลยว่าถ้าใส่ตรงนี้เป็นสีเขียวก็จะเป็นโปโล Earth Polo Earth เนี่ยจะแพงกว่านะครับอยู่ที่ตัวละ ห้าพันเก้าร้อย บาทแต่ว่าวัสดุของผ้าเนี่ยจะทำมาจากวัสดุที่เป็นรีไซเคิลเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ feeling ของการสวมใส่ที่แตกต่างกันนะครับผมเองเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าคิดว่าอาจจะอยากจะมีสะสมไว้สักตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติต้องการความหรูหราที่เพิ่มเติมนะครับก็จะเป็นลักษณะก็คือเป็นสามกระดุมนะครับแล้วก็กระดุมแบบนี้จะเป็นกระดุมแบบ Mother of Pearl นะครับก็คือเป็นกระดุมแบบหอยมุกนะครับใครที่เล่นแบบ Classic Menswear เนี่ยก็จะรู้ว่า detail ของผู้ชายเนี่ยก็คือเรื่องของกระดุมโดยเฉพาะกระดุมที่มาจาก Mother of Pearl นะครับที่เป็นเปลือกมุกหรือว่าเป็นเขาสัตว์นะครับหรือว่าเป็นกระดุมไม้เนี่ยก็จะให้ look and feel ที่ดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้นนะครับผ้าจะมีความแตกต่างนะครับนี่อันนี้ผมจะใส่เป็น Slim Fit เป็นไซส์ L นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละฟิตของ Polo Ralph Lauren เนี่ยก็ จะไม่เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีในเวอร์ชันที่เรียกว่าเป็น Classic Fit นะครับแล้วก็จะเป็น Custom Slim Fit นะครับก็คือเป็นช่วงกลางๆ แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่เป็นแบบ Slim Fit อันนี้เพื่อนๆต้องไปลองดูก่อนว่าฟิตของเพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยเรียกว่าชอบแบบไหนนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นออกฟอร์ดแบบคลาสสิกเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าเป็นตัวนี้จะอยู่ที่ราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับโปโลเชิ้ตสามกระดุมผ้ายืดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมมานั่งคำนวณนะต่อรายได้ของบุคคลทั่วๆไปนะครับเรามานั่งคำนวณกันเล่นๆนะครับว่าถ้าเงินเดือน สามหมื่น นะครับเราจะสามารถซื้อตัวที่เป็นคลาสสิกแบบนี้นะครับตัวละ สี่พันเก้าร้อย นะครับแบบตีว่าตัวละ ห้าพัน เนี่ยได้ทั้งหมด หก ตัว ถ้าเราเงินเดือน หกหมื่น นะครับเราจะซื้อแบบนี้ได้ สิบสอง ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราซื้อเดือนละ หนึ่ง ตัวนะครับจะคิดเป็นถ้าเงินเดือน สามหมื่น นะจะคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเราถ้าเราซื้อ หนึ่ง ตัว ถ้าเราเงินเดือน หกหมื่น นะครับซื้อ หนึ่ง ตัวจะคิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรา เพราะฉะนั้นถ้าถามผมว่า Polo Ralph Lauren เนี่ยราคาถูกไหมผมก็มองว่าก็ไม่ได้เป็นเสื้อที่มีราคาถูกนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อเสื้อตัวหนึ่ง หกพันเก้าร้อย นะฮะ หกพันเจ็ดร้อย หกพันห้าร้อย หกพันเก้าร้อย เนี่ยเราสามารถที่จะตัดสูทได้ หนึ่ง ชุดนะครับเพื่อนๆคือเป็นสูทที่เป็น tailor made ได้ทั้งเสื้อนะครับตัวที่เป็นแจ็คเก็ตแล้วก็ได้ทั้งกางเกงด้วยนะครับแล้วเราก็เอากางเกงเนี่ยไปใช้ mix and match กับเสื้อผ้าอื่นๆได้ สูทก็เอาไป styling นะครับหรือว่าเอาใส่เป็นแบบ total look ก็ได้ สามารถที่จะเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่การบริหาร budget ของแต่ละคนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคำนวณมาให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ลองพิจารณาดูจากรายได้นะครับว่าเอ๊ะเรามีรายได้ประมาณเท่านี้เนี่ยเราควรที่จะเล่นแบรนด์ประมาณไหนนะครับถามว่าในโลกนี้มีแบรนด์ที่แพงกว่า Polo Ralph Lauren ไหมก็มีเยอะแยะมากมายครับแต่สำหรับผมอ่ะผมมีความรู้สึกว่าราคาเขาเนี่ยพอเข้าถึงได้นะครับถ้าใครอยากจะเล่นแบบเป็นเขาเรียกว่าป้ายสีม่วงนะครับเป็น Purple Label เนี่ยตัวหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ม้าของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะก็คือเป็นม้าที่ตัวใหญ่นะครับผ้าเนี่ยจะเป็นผ้าวู made in Italy นะครับอย่างดีเลย แต่เวลาที่เพื่อนๆซักเนี่ยจะต้องซักแห้งเท่านั้นนะครับอย่างถ้าเป็นเสื้อพวกโปโลทั่วไปสามารถที่จะเข้าเครื่องได้ แต่ไม่ควรที่จะเอาไปใส่ในเครื่องอบผ้านะครับควรที่จะตากเป็นปกติแล้วก็รีดด้วยไฟอ่อนๆนะครับข้อเสียของเขาก็มีนะครับเวลาที่ซักเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผ้าเนี่ยจะมีความยับยุยี่มากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการรีดพอสมควรนะครับ สำหรับข้อที่เจ็ดนะครับผมมีความรู้สึกว่าแบรนด์ Polo Ralph Lauren เนี่ยจะให้ความรู้สึกที่ดูลำลองนะครับแต่ว่ายังดูรู้สึกแบบให้ความสุภาพอยู่ เพื่อนๆจะหยิบไปใส่กับกางเกงขาสั้น กางเกงเอวสูงก็ได้นะครับเป็นกางเกงยีนก็ได้นะครับเป็นกางเกงสแล็กทำงานก็ได้นะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นโปโลแบบมีปกแบบนี้ฮะก็จะให้ความรู้สึกที่ดูสุภาพเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีคำถามครับเวลาที่ผมเนี่ยไปสอนในคลาสเรียนนะครับเขาก็จะถามว่าคุณครูครับสามารถที่จะใส่เสื้อโปโลแบบนี้ครับกับสูทได้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับก็คงจะบอกว่าถ้า by the book เนี่ยเราก็คงไม่ใส่เสื้อโปโลแบบนี้กับสูทแต่ในปัจจุบันนะครับผมมี reference มายืนยันให้นะครับว่าแม้กระทั่งของ Polo Ralph Lauren เองเนี่ยเขาก็มีแคมเปญที่แบบจะสอนว่าเอ๊ะเราจะใส่เสื้อโปโลเนี่ย styling แบบไหนได้บ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเสื้อโปโลที่มีปกแบบนี้ครับมาใส่กับแจ็คเก็ตนะครับได้แล้วในยุคปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาเสื้อโปโลเนี่ยใส่ styling กับแจ็คเก็ตนะครับหรือว่ากับ blazer ของเราได้นะครับคือยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็เป็นอะไรที่อาจจะดูผิดธรรมเนียมนะครับแต่ว่าโลกของเรามันมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นผมก็จะตอบนักเรียนว่าในยุคปัจจุบันก็สามารถที่จะทำได้ แต่ให้เราเนี่ยได้รู้ก่อนว่าอ๋อในอดีตเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่นิยมใส่เสื้อโปโลเนี่ยนะครับกับ blazer นะครับหรือว่าแจ็คเก็ตของเรานะครับต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับว่าคำว่าสูทเนี่ยนะครับเพื่อนๆแปลว่าเสื้อกับกางเกงเนี่ยเป็นชุดเดียวกัน มาจากผ้าม้วนเดียวกัน แล้วก็มาจากกระดุมที่มีสีเหมือนกันนะครับเราถึงจะเรียกว่าสูทนะครับส่วนแจ็คเก็ตเนี่ยบางครั้งเราก็จะเรียกว่าเป็น sport jacket หรือว่าจะเรียกว่าเป็น blazer แต่ว่าในความเข้าใจของคนไทยเนี่ยเราจะเรียกเสื้อแบบนี้ว่าสูทเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยากในการสื่อสารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม mention ว่าเอ้ยเอาไปใส่กับสูทเนี่ยก็แปลว่าผมเนี่ยหมายความว่าเอาเสื้อโปโลเนี่ยไปใส่กับ blazer jacket หรือว่าไปใส่กับสูทที่เราตัดมาเป็นชุดแต่เราไม่ได้ใส่พร้อมกับกางเกงนะครับ อันนี้ก็คืออยากจะอธิบายในเรื่องของ detail นะครับว่าเอ๊ะสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะเป็นยังไง แต่ยุคสมัยเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับได้นะครับ เหมือนกับเวลาที่เราใส่สูททั้งชุดนะครับ แล้วก็ใส่กับเสื้อยืดคอกลม แล้วก็ใส่กับรองเท้าที่เป็น white sneaker อันเนี้ยมันก็เป็นเทรนด์ของยุคในปี สองพันยี่สิบ-สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โลกเนี่ยมันพัฒนาแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายแบบ classic menswear จ๋าๆ sartorial จ๋าเนี่ยเขาก็จะไม่ใส่กันในลักษณะแบบนี้ แต่ใครที่แบบอยากได้ look and feel ที่มีความเป็น modern ทันสมัย ผมว่าก็เน้นเอาความสะดวกสบาย แล้วก็ความถูกกาลเทศะเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญครับ แล้วก็มาถึงข้อที่แปดนะครับสำหรับจากประสบการณ์เนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าหลังจากที่เสียสตังค์ไปจริงๆแบบมีเยอะนะครับแล้วก็อาจจะเอามาโชว์ได้ประมาณแค่นี้นะครับก็มีความรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับแล้วก็ซื้อเนี่ยเพราะว่าเขาปักโลโก้เป็นม้าตัวเล็กที่มีความสง่างามนะครับเพราะว่าถ้าต้องการจะซื้อแค่เสื้อยืดเรียบๆหรือว่า Polo เรียบๆเนี่ยผมว่ามีแบรนด์อื่นๆให้เราเลือกเล่นเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ผมมีความรู้สึกว่าเขาสะท้อนความเป็นสไตล์ที่มีความคลาสสิกของแบรนด์มากๆนะครับอย่างโจไบเดนนะครับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยคนล่าสุดนะเขาก็เลือกใส่สูทของ Ralph Lauren เช่นเดียวกันเพื่อที่จะ represent ความเป็นอเมริกันนะครับในขณะเดียวกันที่อดีตประธานาธิบดีถ้าเป็นแบบอีกท่านหนึ่งนะครับเขาก็จะเลือกใส่เป็นของ Brioni ซึ่งเป็นสูทของอิตาลีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่ตัวเองเนี่ยลงทุนนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมมาทีละตัวสองตัวนะครับแล้วก็จะกองเต็มตู้ไปหมดแล้วก็พอมานั่งดูเนี่ยก็จะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยเราก็มีเสื้อผ้าของ Polo Ralph Lauren เนี่ยเยอะนะครับจริงๆแบบแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตนะครับเดี๋ยวผมให้ดูหยิบตัวที่เป็นเหมือนเสื้อเกิงเสื้อกั๊กอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีนะครับนี่แบบนี้นะครับก็จะเป็นเสื้อกั๊กของเขานะครับเนี่ยก็จะแบบว่าเป็นปักเหมือนกันแต่ว่าซ่อนอยู่นะครับแล้วก็จะมี detail เวลาที่เราใส่อาจจะไปใส่กับเสื้อเชิ้ตออกฟอร์ดสีฟ้าอ่อนนะครับในวันที่ฝนตกแล้วก็ styling ด้วยด้วยแจ็คเก็ตแบบนี้ก็เป็นอะไรที่ดูคลาสสิกดีก็มีความรู้สึกว่าซื้อมาเนี่ยได้ใส่จริงคุ้มค่าแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะทิ้งเสื้อผ้าของ Polo Ralph Lauren เลยนะครับก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันนะครับที่อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับมาสรุปสุดท้ายนะครับท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆผมมองว่าเสื้อผ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับจะเป็นโลโก้ไหนลายปักไหนก็แล้วแต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยเราได้ใส่เขาบ่อยๆผมมองว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นความคุ้มค่านะครับแล้วก็เสื้อผ้าบางตัวเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนอยู่นะครับอย่างของผมทุกตัวแต่ละตัวเนี่ยจะมีเรื่องราวผมจะจำได้เอ๊ะผมซื้อเสื้อตัวนี้ที่ไหนซื้อในช่วงเวลาตอนไหนของชีวิตนะครับก็คือค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆทีละตัวสองตัวเพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาที่เราใส่เราก็จะสัมผัสถึงความพิเศษแล้วก็รู้สึกดีที่ได้มีเก็บไว้แล้วก็ได้ใส่นะครับสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเลือกแบรนด์ไหนเท่านั้นเองนะครับแล้วใครที่เป็นคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบแบรนด์ Polo Ralph Lauren เหมือนกันนะครับยังไงก็สามารถที่จะเขียนบอกเล่าเรื่องราวดีๆนะครับแบ่งปันกันมาในคอมเมนต์ทางด้านล่างได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อนครับแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ